วิ่งลูกไม่ต้องวิ่งใจเย็นอ่ะมามาเดินมา ไปเข้าแถวหน้าห้องเราอ่ะลูกไปไปเราจะไปร่วมงานละ โอ้โห มีแต่คนสวยๆหล่อๆใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น อ่ะลูกยางของขวัญยังไม่จับลูกไปเข้าแถวก่อน ไปเข้าแถวก่อนลูกไป
ยังไม่ได้จับ
ไปเลยยังไม่ยุ่งกับของขวัญเดี๋ยวเราค่อยมาจับลูกไป เดินไปก่อนลูก โอ้ยยังยังยังนางทั้งหลาย เลยค่ะเดินเดิน ใครใครจะเข้าห้องน้ำไปเข้าก่อนนะลูก ไปเลยไปเข้าห้องน้ำถอดถุงเท้าก่อน ถอดถุงเท้าไว้ใครจะเข้าห้องน้ำแล้วใส่รองเท้าด้วยนะลูก มีใครจะเข้าห้องน้ำไหมคะ ไม่มี เพราะว่าเดี๋ยวเราขึ้นเวทีแล้วจะมาปวดนะ โอ้มีแต่คนสวยคนหล่อเลยอ่ะยิ้มหวานหวานหน่อยลูกยิ้มหวานหน่อยเร็ว ยิ้มหวานให้คุณครูหน่อยเร็ว โอ้ยหล่อแล้วก็สวยทุกคนเลยค่ะ โอเคเอาใครไปวางของขวัญไว้ข้างทางเนาะ
ไปด้วยนะ นะ ดูนะ
แปดโมงครึ่งเหลืออีกครึ่งชั่วโมง
อ่ะ